สวัสดีค่ะวันนี้ไก่ขอแนะนำกระบะพันแกร่งที่พร้อมลุยไปกับคุณได้ทุกเส้นทางนี่ คือรถ MG EXTENDER ดี เอล ตัว TOP GRAND X เครื่อง สองจุดศูนย์ ซี ซี ดีเซลเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง กระบะ สี่ ประตูดีไซน์เข้มดุดันสปอร์ตทุกมุมมอง ขับดีทั้งงานบรรทุกและพาครอบครัวเที่ยวได้อย่างสบาย รถมือเดียวออกห้างไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวถังสวยเดิมไม่มีชนหนักไม่จมน้ำฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศ ราคาสุดคุ้มพร้อมใช้งานทันทีดูรถได้ที่ รถบ้านรามอินทราซอย ห้า คันนี้สวยจริงต้องรีบจองก่อนหลุดมือนะคะสนใจทักไลน์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แปด หรือติดต่อไก่ด่วนเลยค่ะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แปด ค่ะ MG EXTENDER สองพันยี่สิบสี่ กระบะ MG มือสองฟรีดาวน์รถบ้านรามอินทราซอย ห้า มาดูออปชั่นเด่นของรถรุ่นนี้ค่ะรถ MG EXTENDER Grand X สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมด ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลดพร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าสปอร์ตโครเมียมดีไซน์เฉพาะรุ่นจอ Infotainment ขนาด สิบ นิ้ว ทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Android Auto กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอยระบบ Cruise Control ระบบช่วยเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอส เอ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแอร์ดิจิทัลแยกอุณหภูมิซ้าย ขวารีโมท smart key ปุ่มสตาร์ท push start ค่ะสะดวกสบายกับการใช้งานค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะไก่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไก่ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อๆไปนะคะไก่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ